ไม่สบายหายยังไม่หายแต่ดีขึ้นค่ะ ไปเห็นคลิปที่บอสบอกเสียใจมามี ไปเห็นคลิปที่บอสบอกว่าพวกเองก็ส่งแต่หมวกคอจะเคสหมดแล้วเนี่ย ลูกใครครับเนี่ย สอนเข้าด้อมคู่ เบลลีนใช่ไหม เสื้อแบวมากเสื้อตัวนี้แฟนคลับซื้อให้ น่ารักมากเลยดูดิ พิมพ์จีไลฟ์ช่องทางไหนคะไม่ทราบครับฮะ พี่พิมพ์จีก็ต้องไลฟ์ที่ TikTok พี่พิมพ์จีหรือเปล่า <laughs> ไลฟ์เพจเหรอเขามีขายของเหรอ กี่ทุ่มอ้าว2 ทุ่มแล้วนี่ ไหนนะ ไหนดูเพจกองสิ Facebook จบแล้ว ลงไลฟ์แล้วเหรอ แสดงว่าพี่พิมพ์น่าจะไลฟ์ไปตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วปะ
ไลฟ์เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เอาถ้าสมมุติว่าเราได้พรีเซนเตอร์อย่างเงี้ยต่อไปเราก็ขาย
อะไรนะ
เราได้พรีเซนเตอร์แล้วอย่างงี้ใช่ไหมต่อไปเราก็ขายสินค้า
อืม
ประเภทนี้ไม่ได้อีกเลยใช่ปะ <laughs> ลงแล้ว พี่ไผ่กินขนมอยู่ จิ้มน้ำพริกเร็ว หนูใช้โน้ตบุ๊กรุ่น ASUS ROG หนูกินน้ำพริกปลาสลิดอยู่ เทียเป็นอะไรมากไหมพี่เทียเป็นอะไรอ่ะ กินหนูกิน ได้พรีเซนเตอร์นมกล้วยยังไม่ได้ทุกคนหยุดซื้อก่อน <laughs> ต้องเป็นพรีเซนเตอร์ก่อนยังไม่ได้เลย <laughs> โอ้หนูเห็นทุกคนไปตามหานมกล้วยกันเต็มเลยก็มาแย่งนมกล้วยหนูกินไม่ได้นะ มัมมี่จะมาแย่งนมลูกไม่ได้นะ หนูกำลังเช็คเพจอยู่ครับ มีก็ไปเหมามาไว้ให้หนูเหรอ หนูยังสงสัยอยู่เลยว่าเวลาไลฟ์ได้ไหมสรุป เขาไม่ได้ห้ามแต่เขาแค่บอกว่า
อะไรนะ
ยังสงสัยอยู่เลยว่า
ว่า
สรุปว่าเวลากองไลฟ์อะเราไลฟ์ได้ไหม
ก็ไลฟ์ได้แต่แค่ไม่ควรเฉย
เขาเหมือนประมาณว่าห้ามแบบไม่ได้ห้ามแต่แค่เหมือน
ๆไม่ได้ห้าม แต่แค่ก็อยาก
ไม่อยากให้ไลฟ์หลายๆคนอย่างนี้หรือเปล่า
อืม อยากแบบให้ไปดันเพื่อนที่กำลังขายของถือว่าช่วยๆกันอะไรเงี้ย ทำไมเหรอ ต้าวจะไลฟ์เหรอ มีคนไลฟ์อยู่เหรอ
เหมือนจะมีพี่ชาลอตไลฟ์ต่อ
อ้าวเหรอ
หนูกำลังดูอยู่แต่ยังไม่เห็นในเพจอะ
เขาบอกเหรอ
เขาบอกว่าพี่ชาลอตจะไลฟ์ต่อ
อืมแล้วขาย หรือเปล่าหรือไลฟ์อะไร หรือไลฟ์ talk with แฟนเฉย
เวลากองไลฟ์ห้ามบอสไม่เคยพูดว่าห้ามแต่แค่
ๆไม่ถ้าเกิดขายของอยู่อ่ะ
ไม่ควรไลฟ์ชนกันเยอะๆแต่ว่าถ้าขายของอยู่อะไม่เป็นไรขายได้
ไม่ <laughs> ถ้าเกิดมีคนกำลังขายของอยู่อะให้เราลงใช่แต่ถ้าเขามาไลฟ์แล้วคุยกับแฟนๆเฉยๆอะเราไลฟ์ได้ไม่เป็นไร
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
อืม ถ้าเอาตามมารยาทน่ะ ตามสมควรสิอืม
เขาไปกวนสองเต้าทุกวัน ไม่ควรใช่ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นใครไลฟ์เลย
อืม ใครก็ย้ายไป
พี่ประวานขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ พี่ชาไลฟ์ไปแล้วไม่ใช่เหรอ งงอ่ะหนู
กินมันฟันจะแตก
พี่ชาไลฟ์อยู่ไหนตอนเนี้ย เช็คเพจอยู่ ขอบคุณนะครับ อ๋อโนตอุ้มเหรอ มันมีไลฟ์2 ทุ่มยังไม่เห็นเลย รีเพจดูอยู่เนี่ยตอนเนี้ย น่าจะเตรียมระบบยังไม่เสร็จเลยวะ
ทำพื้นผังระดับไม่ได้เวอร์
ไม่ไลฟ์แล้ว
ใช่ปะ
หรืออะไรวะ ไลฟ์สดกับแม่ตั๊กเหรอเพจแม่ตั๊กเหรอ เพจแม่ตั๊กคือเพจอะไรอะ
อ๋อแล้วขายของเหรอ
แม่ตั๊ก เบียร์ ใช้หูฟังของ HyperX ครับ
อืม
มีได้ไลฟ์เพจ
ดีว่ะ
พี่แวน <laughs> หนูงงว่าสรุปว่าหนูต้องลงหรือว่า
เขากำลังขายของอยู่เหรอ
หนูไม่รู้เหมือนกัน ใน TikTok ไม่รู้หาก่อนนะ พี่ชา พี่ชาไม่ได้ไลฟ์อยู่
ฟันจะแตกแล้วจ้า
แม่ตากปาเบีย
อ๋อ อ่า
ในเพจเหรอ
อืม
ไหนหนูขอชื่อเพจหน่อย
ตอนกนก แม่ตัก
Facebook KO
ผิดผิดภาษาผิด
เจอแล้ว
นี่ไง
อ๋อมันเป็น Facebook ไม่ใช่เพจนี่
ยังไม่ขึ้นไหนหรือเปล่า อะไรจะขึ้นหรือเปล่า
อืม
อุ๊ย ใหญ่ไปเปล่าเห็น กล้วยอะไรโว้ย เอ้าพรุ่งนี้เขาปรับเวลาเรา
หึกี่โมง
พรุ่งนี้ยังไม่มีชุดเลยเต้า
กี่โมงครับ
5:30อาจจะรถติด
แล้วที่ไหนแล้ว เมืองทอง
สตูดิโอเมืองทองไกล บ้านมหาเฮง
พรุ่งนี้มีไลฟ์บ้านมหาเฮงนะคะทุกคน
บ้านมหาเฮงบอกว่าถ้าเกิดขายจน รหัสหมดทุกรหัสจะให้มารำถวาย
โอ้โห
เหมือนพี่ฟ้า
ก็คือถ้าได้ไปรำก็คือจองตัวพรีเซนเตอร์แล้วนะ
อืม ทุกคนเตรียมกดกันพรุ่งนี้นะ ใช่ไหม
ไลฟ์เพจแม่ตั๊กหนูหักขาดูอยู่
น่าจะยังไม่ขึ้นไลฟ์
น่าจะ late
อืมไม่เป็นไร
ว้าขอบคุณค่ะ ซ้อมรำเลยจริงโห
มันจะได้เยอะพรุ่งนี้
ทุกรหัสเลยนะ
กูรหัสนะ
แหวนคนละ10 วง
เอาแสงบ่เห็นขึ้นมาเลยเอียงเลยยังวะ
มีกี่รหัส น่าจะมี3รหัสไหมก 1ก2ก3
หืม ใช่ เต็มคือเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เพจจริงยอดติดตาม 3.6 ล้าน แล้วเพจเขาอยู่ไหนอ่ะ อันนี้มัน Facebook ส่วนโตหรือว่าเพจนี่
เอียงวะข้างบนเพดานแกว่งเลย
ยังไม่ไหลค่ะพี่ชายยังไม่ไหล ว้าย
มามา เหมือนพี่กัปตันเลยอ่ะ
ขอบคุณครับไม่ใช่
เออ
พี่โก Cup of tea hello today
จะลด น้ำหนักกันแล้ว
you have ไม่ใช่ lunch สิ you have dinner หรือยัง
เราจะต้องลดน้ำหนักกันแล้วนะฉันน้อง
หนูจะเลิกกินดึกแล้ว เอฟเสื้อต่อไม่ได้เป็นเสื้อแฟนคลับซื้อให้
แบแบ
ฮะประวานตัวนี้30,000หรอไม่ใช่ มันน่าจะทำแบบใหม่เฉย
คืออะไรอ่ะ
ไม่ต้องห่วงมามีบ้านหนูเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันอยู่แล้วถูกไหม มาโอ้ thank you เสียงสะท้อนเหรอ
มันวางแน่
ขอบคุณครับ ใช่โห30,000เลยโห
อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงเลย
นี่นะยอดเพชรมัน2,000กว่าเมื่อกี้
กินอะไรดีตีน้อยหมูปลาร้า โอ้ยอยากกินนี้
ขอบคุณนะคะ
เต้ากินอะไร
กินอะไร
คืออยากกินอันนี้เนี่ย
ทุกคนกินข้าวกันหรือยัง
สันคอหมูเหมือนสันมือเราหรือเปล่า
กินข้าวกันหรือยังใครไม่กินข้าวสั่งน้ำพริกไปกินเร็ว
อะไร อุ้ย ทำไมบุบบับพื้นเราทำไมบุบบับพังแบบเนี้ย
มันหนักเกินหรือเปล่า
ไม่พี่ทำพื้นยุบอ๋อ มันต้องเอา พี่จะสั่งร้านนี้กินอยากกินด้วยไหม ข้าวเหนียว
พี่ชาขายอยู่ไหนหนูยังหาไม่เจอเลย
ยังไม่ไลฟ์
คนที่บอกพี่ชาขายส่งลิงก์มาให้หน่อยขายอยู่ไหน
อย่าโวยวาย กินได้ไหม
ใคร โอ้โห เล่นไลน์มันชอบมีอย่างเงี้ยส่งมาตลอด ได้มีไม่ใช่หรอบอกขึ้นแล้วบอกนะ แต่น้องเห็นหมวกหรือยังฝากไว้ให้กับต้าไผ่ ใช่ ว่า
อะไร
เขาบอกว่า สนอเห็นหมวกหรือยังฝากไปกับต้าไผ่
ใช่ฝากมากับพี่พี่
หมวกอะไรอ่ะ
หมวกปฏิดาหมวกมันอยู่ในถุงไหนก็ไม่รู้ว่ายังไม่ได้ให้สอนอเลยมันมีสองใบ อยู่ในกระเป๋านะ
เดี๋ยวค่อยรื้อ
อย่าไปรู้มัน ไม่ได้รื้อของเลยตอนนี้ของไม่มีที่รื้อแล้ว ห้องเต็มไปหมดแล้ว
เข้าเคเคไม่ได้
เต้ากินด้วยไหม
พี่จะสั่งอะไร
อยากกินร้านนี้
หมูอันนี้เหรอ
หมูปลาร้าจิ้มแจ่วข้าวเหนียว
กิน
เอาไส้เหรอ
ถ้าเวลามันร้อนๆมันอร่อยอยู่แต่กว่ามันจะมาถึงมันไม่ร้อนแล้วมันไม่อร่อย
เออ มันไม่ร้อนแต่มันน่าจะอร่อยดี
เอาหมูธรรมดาแต่อยากกินผักอยากกินผัก
เอาอะไรหมูสามชั้นสันคอ
ยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย แต่นานหนูกินได้
แต่มันมีเซตที่มีไส้แบบนี้หมดเลยนะก็ข้าวเหนียวสองห่อ
แต่พอไหม
ก็ผักสด มันอยู่ จะเอาคนละเซต ไม่หมายถึงว่าเอาคนละเซตคือคนละอันไม่ต้องเอาไส้ ถ้าอยากกินอะไรมีสันคอหมูมีหมูทอด มีหมูนมสด คือมันเยอะแยะไปหมดเลยว่ะ
หนูกินได้หมดเลย
ไม่ได้สั่น พี่ดูให้จัดการ
Thank you นะ Thank you หมูปลาร้าใช่พี่ไผ่สั่งหมูปลาร้า หนูอาจจะไม่ค่อยได้ร้องเพลงนะทุกคนช่วงนี้เสียงมันไม่ไหว เดี๋ยวเสียงกลับมาหายดีก่อนจะร้องเพลงให้ฟัง เบฟครับ เอ็นดู เปิดเพลงเหรออยากฟังเพลงเหรอ ลองเปิดเพลงให้ฟังมา
ส่งมือถือมา
คืออะไร
เงินรางวัล
ส่งให้ในไหนอ่ะ
ส่งมาที่บ้าน500อ๋อไม่เขาส่งมาให้เช็คป่ะ
มันเป็นหักหน้าที่จ่ายแล้วอันนี้คือเขาหักไปแล้ว
เออ บิลโทรศัพท์อะไรไม่มีจ้า
ไม่ต้องกังวลอะไรอะไร เรื่องฉัน อยู่ตรงนั้นก็ช่วยทำตัวให้ดี
เห็นหัวใจพี่ไผ่หรือยังหัวใจสีอะไรเขาถาม
และก็อย่าไปแอบไปทำ
สีชมพู
อะไรที่มันไม่ดี
ก็พี่เอาให้เขาดูเขาเถียงพี่เมื่อวานนี้เขาบอกกำแพงพี่คือสีม่วงพี่ก็เลยบอกนี่ไงดูหัวใจเป็นตัวอย่างพี่ก็เลยเอาลงให้ดู
เดี๋ยวเขาจะทนเธอไม่ไหว และไม่ต้องกลัวไม่ว่าจะเป็นหรือตาย
หัวใจสีชมพูในทวิตเตอร์
หัวใจสีม่วง
จะไม่ไปวุ่นวายกับเธอให้เขา
เห็นทวิตพี่ไผ่หรือยังยังไม่เห็นเลยอะไรอ่ะ
คบกันตามสบายไม่ต้องกังวลเรื่องใด
พี่ก็แค่ลงบอกเขาเฉยๆเขาเถียงพี่อย่างมีคนมาเถียงพี่เต็มเลยบอกว่า
เพราะฉันยินดีที่เธอทิ้งกัน
กำแพงบ้านเป็นสีม่วง พี่ก็เลยบอก
ไม่มีมันก็ไม่ตายอยู่คนเดียวมันก็สบายไม่เคยคิดเสียดายที่เลิกกับคนไม่จริงใจ
ไม่ให้ เนื้อขึ้นเนื้อขึ้น เนื้อขึ้นอีกนี่ไงหัวใจสีชมพู
ไม่ต้องกระวนกระวาย
หัวใจสีชมพู
ไปที่ไหนก็ดีแล้วเธอไม่เคยทิ้งกัน
ทำไมผิดตรงไหนอ่ะ เขาบอกแล้วว่าหัวใจสีชมพู
ไม่มีมันก็ไม่ตายอยู่คนเดียวมันก็สบายวันวันจะเหงาทำไมจะทำอะไรไม่ต้องสนเธอ
ทุกคนตาบอดสี
ตลอดเวลาที่เรา
ทุกคนตาบอดสีเอง
หนูขยี้ตาก่อน
พบ
หัวใจสีชมพูใช่เลยมันคือสีชมพูทุกคน
เห็นไหม
มันคือสีชมพูครับ
เห็นไหมหัวใจมันเป็นสีชมพู
มันคือสีชมพ
มีคนยืนยันแล้ว
ู
มันเป็นสีชมพูทำไมทุกคนต้องเถียงด้วย
เออนี่ไง
เธอทำให้ฉันเข้าใจอะไรตั้งมากมาย
หนูกินข้าวเหนียวกี่ห่อ
ใครก็ใช่ว่าจะสำคัญ
เอาสองห่อได้ไหม
เหมือนว่าเธอเพียงรอ
โอเค
ห่อเดียวก็น่าจะพอเปล่าวะ
เธอเข้าพบ
มันอาจ
แต่
กัน
จะห่อเล็กไง
กลัวมัน เราเอามาสามใช่มันอาจจะห่อเล็กไง
เวลา
อืม
นี้ฉัน
พี่ห่อเดียวพอ
ทุกคนหนูไปละ
สมหวังดีใจกับ
ไปเขาหยุดไลฟ์แล้วหนูมาไลฟ์ใหม่ก็ได้
เธอจะไม่ไปจะไม่ไรทั้งนั้น
เขาขึ้นไลฟ์แล้วเหรอ
ขึ้นแล้ว
แต่จะให้เชื่อใจบอกเลยไม่ใช่ฉัน
น้องกัน
โอ้
เอาวางข้างล่างพี่
ใจคงไม่พอพยายามจนท้อไม่หักไม่งอคงไม่ไหว
ไม่มีหมูสวรรค์ด้วย
มาดูกันว่าวันนี้น้องชาลอตจะกินได้นะคะกี่ลูกกี่ภูนะคะวันนี้
ก็
วันนี้หนูว่าอิ่มแล้ว
จริงเหรอ
แต่ว่ากินเยอะหนูก็ไม่กลัวเพราะหนูมีอาดีโปรตีน
ต้องกระวนกระวายว่าเธอจะทำอะไรก็
อันนี้เอากลับบ้านนะ
ไหน
เอากลับบ้านให้น้องไหม
อ่ะ
หนูได้แค่แล้วอ๋อ
เค้กให้ลูกเดียวให้ลูกเดียว
เยซูแต่งสวยมากวันนี้
เดี๋ยว
ไปแล้วทุกคน
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาวันนี้ จริงๆต้องบอกกับทุกคนว่าวันนี้มีแต่สาวใต้นะคือสามคนเนี่ยสาวใต้หมดเลยนะเนี่ย
คนละเพจน่าจะไลฟ์ได้เอาสรุปไลฟ์ได้ไม่ได้
สามไม้คะ
มารอชาลอตกับยายสุค่ะ ฝนตกแต่จะดูไลฟ์น้องชาค่ะตอนนี้น้องชากำลังแบบว่าอร่อยอร่อยกับหมอนทองนะจากประจวบค่ะ
ใส่หูฟังแล้วนะ เอายายสุมาด้วยเหรอ
ใช่
น้องชาก็จะแบบกำลังกินนะคะ
เลิศ
กำลังตอนนี้นั่งกินแล้วค่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะน้องชาก็จะเอนแล้วค่ะนะคะ
อิ่มนอนเลย
สวัสดีค่ะเขาบอกว่ายายสุทำไมเขินยายสุไม่เขินยายสุเจอเพื่อนวันเนี้ย
งง
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อน
อยู่นี่
สวยไง เออแล้ว
มา
ว้า
เราถ้าคนเพื่อนดักกัน
ขอบคุณครับ
ได้เวลากันนะเวลากันนี้ไม่เป็นไร
เออ
ซองอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
เป็นหน่อยนะยังเป็นแล้ว
ไม่
เพื่อนกันไม่ทิ้งกันไอ้จ้ะเพื่อนกันไม่ต้องทิ้งกันนี่ดูอย่างพี่ตั๊กเนี่ยยังไม่ทิ้งเลยเพราะสามารถทิ้ง
เปล่ามึงบอกว่าถ้าทิ้งแล้วมึงก็จะไม่ไป
ใช่ คือถ้าสมมติว่าพี่ตั๊กเลิก
อยากกินทุเรียน
ก็ไม่เลิกคบแล้วแต่ถ้าพี่ตั๊กเลิกคบแต่ว่าจะคบ
เขาบอกว่า เออชาลอตรู้ไหมว่าทำไมพี่ถึงรู้ว่าชาลอตชอบทุเรียนรู้ไหม มีคนในด้อมอ่ะไปคอมเมนต์ในตอพี่บอกว่าแม่ตั๊กไปเหมาสวนทุเรียนที่ประจวบแล้วเขาบอกว่าแม่ตั๊กรู้ไหมว่าน้องชาลอตชอบกินก็เลยบอกว่าจริงเหรอโอเคก็เลยบอกปาเบียปอกมา3 ลูก3 ลูกนี้คิดว่าชาลอตจะกินหมดภายในคืนนี้ค่ะ
ไม่ หนูชอบกินก็จริงหนูกินไม่ไหวนะ
ปอกอันนี้4 ลูกเหรอโอเคได้4 ลูกเดี๋ยวกล่อง
เราแบ่งเพื่อน กินในวันนะกินในวันนะ
กินทุเรียนกับเพื่อน
กินต่างนะเลย
ได้มาเอา
เพื่อนกินมาเดี๋ยวเพื่อนกิน ให้เพื่อนเราลืมพี่
เออ
มีพี่แล้วลืมเพื่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ่ะตอน ไม่จิ้นนะคนนี้
ไม่กินนะไม่กินนะ
พี่ฟ้าหัวไม่จิ้นนะ
เป็นเพื่อนรักกันจริงเพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยมีคนคบไง
เออ เออ
เราก็เลยอยาก
เรา
อ๋อโอเค
อะไรนะ
คนเดียว
อ่า
จ๋า
อะไรอ่ะแม่ล่ะ
หนูดีใจหนูมีเพื่อนสวย
ถามเขาอยากเป็นเพื่อนไหม
ฮะ
ถามเขาหรือยังเนี่ย
หนูบอกหลายครั้งแล้วในไลน์อ่ะ
แม่ล่ะถ้าเป็นเพื่อนอะบอกทุเรียนให้ชาลอตกินนี่แน่จริงอ่ะ
ขนาดปีนขึ้นต้นเรียนเรายังปีนให้เธอไปแล้วเพื่อน
เธอกล้าปอกทุเรียนให้ชาลอตกินปะล่ะ
จบมาเลย
จะได้กินไหม
แต่ว่าเธอต้องสัญญากับเรานะว่ามันอาจจะออกมาไม่เป็นลูก
ว่า
จะได้ไว้
ทุเรียน ได้ไหม
หนูจะบอกว่าหนูเข้าไปเม้นในไลฟ์เขาได้เขาก็ไม่เห็น
ดึงตัวเองมา นี่เอาไปบอกเลย
เฮ้ย
หนูหรอกทุกคน
บอกอะไร มาดูเนื้อกันเลยดีกว่า
บอกเป็นจริงเหรอ
ฝากขอให้อยู่ในขอ
หายากมากนะผู้หญิงปอกทุเรียนเป็นอ่ะ
จริงเหรอ
มาแล้วบอกเรียนเป็น
ใครปอกใครปอกเป็นวะ
ไปดูแต่ดูเป็นนะ มาหนูทำให้
หนูทำให้ด้วย
ไม่มีหรอก
ใครดูอยู่นะฮะก็
หนูจะลงแล้วหนูจะลงแล้ว
เราเป็นลูกสาวดีกว่า
เดี๋ยวฝากเขาแชร์
เดี๋ยวหนูจะไปหาคำตอบมาให้ว่าสรุปมันไลฟ์ได้หรือไม่ได้
ปอกทุเรียน
มันง่ายนิดเดียวเอง
จริงเหรออ่ะลองดูดิเอามีดมาดูดิ
จริง
มาเดี๋ยวเอามีดมาเอาผ้ามา
เอามีดเอาผ้ามา
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า
บ๊ายบายเจอกันนะ
บอกได้ใช่ไหม
บอกได้
นี่เก่งจะบอกเป็นรูปไหมสวยเก่งครบเลยสวยเก่ง
แค่นั้นเอง
เจอกันเจอ
ครบเลย
แล้วระหว่างที่บอกเราบอกโปรไหมแม่
กัน
ได้ค่ะ
ซื้อ
เอาอย่างนี้ระหว่างน้องสู่ปอกทุเรียนเดี๋ยวเราจะเปิดโปร